ยังถูกจับตาอย่างต่อเนื่องจากกรณีเรื่องราวของนางเอกดังจับได้ว่าสามีฮิปฮอปซุกเมียน้อย พร้อมกับขยายความคำใบ้เพิ่มว่าเป็นนักร้องฮิปฮอปคนดังมีภรรยาระดับนางเอกช่องน้อยสี สามีแฟมิลี่แมนรักลูกรักเมียแต่ล่าสุดสามีตัวพ่อไปก่อเรื่องใหญ่เข้าให้แล้ว เมื่อมีนิสัยเจ้าชู้ไม่เลิกเหมือนช่วงวัยรุ่น มีครอบครัวแล้วริอาจซุกเมียน้อย ซึ่งก็มีชาวเน็ตหลายคนพุ่งเป้าไปที่คู่ของป๊อกมากกี้และนานาไรบีนาเวไทเทเนียม แต่ทั้งสองบ้านก็ออกมายืนยันแล้วความรักยังแฮปปี้กันดีอยู่ แต่ล่าสุดเพจดังอรรถรสก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า หลังจากที่ข่าวนี้ออกมาหลายคนก็พยายามตามหาว่า นักร้องฮิปฮอปที่ว่านี่เป็นใครซึ่งคำบอกใบ้มันชัดมากแต่พอเข้าไปส่องไปสืบเรื่องจริงๆไม่ได้ถึงขนาดเป็นเมียน้อยเป็นเพียงเด็กดริ้งเด็กเอ็นที่อยู่ในร้านแล้วเผลอๆคนที่ปล่อยข่าวคงไม่ใช่เด็กดริ้งใช่ไหมแบบอยากได้ซีนไรงี้ก่อนจะคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าไม่ต้องมาถามนะว่าใครยันอุ้ยตายยัยไอเราก็ตามเผือกข่าวเขาไปทั่วว้าวุ่นเลยที่นี่คนเป็นเมียก็เลยเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรแบบว่าเจอมาเยอะแล้วกับพวกแบบนี้ไม่ได้ถึงขั้นเป็นเมียน้อยหรือถึงขั้นซุกอะไรเลยแค่เจอกันในร้านที่ไปร้องเท่านั้น